คุณเคยมีช่วงเวลาที่เหนื่อยจนอยากจะหยุดไหม ช่วงเวลาที่พยายามแล้วแต่ยังไม่เห็นผล ทำเต็มที่แล้วแต่ผลลัพธ์ไม่เป็นอย่างที่หวัง ถ้าคุณเคยเป็นแบบนั้น อยากบอกคุณว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะ ทุกคนบนโลกใบนี้ ต่างก็เคยรู้สึกเช่นเดียวกัน ความพยายามที่มองไม่เห็น ความพยายาม บางครั้งก็เหมือนเมล็ดพืชที่เราฝังลงในดิน ช่วงแรกๆเราอาจไม่เห็นอะไรเลย ไม่มีต้นกล้า ไม่มีใบเขียวๆโผล่ขึ้นมาให้ชื่นใจ แต่ในความจริงแล้ว ใต้ผืนดินนั้น มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอดเวลา รากกำลังงอกออกทีละน้อย กำลังหาน้ำ หาอาหารเพื่อเติบโต ความพยายามของคุณก็เช่นกัน แม้มันจะดูเงียบๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ทุกสิ่งที่คุณทำกำลังสะสมกำลังเพื่อผลิตดอกออกผลในวันหนึ่ง ทำไมความพยายามถึงไม่เคยหักหลังใคร เพราะทุกครั้งที่คุณพยายาม คุณไม่ได้เพียงแค่สร้างผลลัพธ์ภายนอก แต่คุณกำลังสร้างตัวตนของคุณเอง ทุกครั้งที่คุณล้ม คุณได้เรียนรู้วิธีลุก ทุกครั้งที่คุณพลาด คุณได้เรียนรู้วิธีแก้ไข ทุกครั้งที่คุณเหนื่อย คุณได้เรียนรู้ว่า คุณแข็งแกร่งกว่าที่คิด นี่แหละคือสิ่งที่ความพยายามมอบให้คุณ แม้บางครั้งมันจะยังไม่พาคุณไปถึงเส้นชัย แต่ก็ไม่มีวันปล่อยให้คุณกลับมาเป็นคนเดิมที่อ่อนแอกว่าเดิม ความพยายามเล็กๆของวันนี้ คือพลังยิ่งใหญ่ของวันพรุ่งนี้ บางครั้งเราเผลอคิดว่า ความพยายามเล็กๆไม่สำคัญ แต่แท้จริงแล้ว สิ่งเล็กๆที่ทำทุกวันต่างหาก ที่ค่อยๆเปลี่ยนแปลงชีวิตเรา อ่านหนังสือวันละไม่กี่หน้า อาจเปลี่ยนเราเป็นคนใหม่ใน1 ปี ออมเงินเล็กน้อยทุกวัน อาจสร้างความมั่นคงในอนาคต พยายามยิ้มให้ตัวเองในวันที่เหนื่อย อาจทำให้ใจเราแข็งแรงกว่าที่เคย
เพราะฉะนั้น อย่ามองข้ามความพยายามเล็กๆและน้อยๆที่คุณทำในวันนี้เลยนะ มันมีค่ามากกว่าที่คุณคิด ตัวอย่างจากชีวิตจริง ลองนึกถึงนักดนตรีที่เราชื่นชอบ กว่าที่เขาจะเล่นเพลงเพราะๆให้เราฟังได้ เขาต้องซ้อมนับพันครั้ง นักกีฬาที่คว้าเหรียญทอง กว่าจะได้ยืนบนแท่น เขาต้องล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า หรือแม้แต่นักเขียนที่เรารัก กว่าที่หนังสือจะออกมาเป็นเล่ม เขาต้องเขียนแล้วเขียนอีก ลบแล้วแก้อยู่นับครั้งไม่ถ้วน สิ่งหนึ่งที่ทุกคนมีเหมือนกันก็คือ ความพยายาม และนั่นคือเหตุผลที่ความพยายามไม่เคยหักหลังใครเลยจริงๆ บทสรุปเล็กๆจากใจ หากวันนี้คุณกำลังเหนื่อย อยากให้คุณจำไว้ว่า แม้ผลลัพธ์จะยังไม่ปรากฏ แต่ความพยายามทุกครั้งของคุณกำลังสร้างรากฐานให้คุณแข็งแรงขึ้น จงเชื่อในสิ่งที่คุณทำ จงภูมิใจกับความพยายามที่คุณลงแรง และอย่าลืมว่า ความพยายามของคุณในวันนี้ จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จในวันหนึ่งแน่นอน เพราะความพยายามไม่เคยหักหลังใครเลย